นี่ถ้าพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยูนะ่ผู้ที่ทำลายประเทศชาติบ้านเมืองผู้ที่ทำลายพระศาสนาทำลายสถาบันทำลายหลักธรรมหลักวิน,นัยทรณีคงจะสูบไปหมดเสียดายที่เราเกิดไม่ทันพระกายใหญ่ของพระองค์แต่เราก็ไม่ได้สงสัยนี่นั่นเป็นพระวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์บุญมีเห็นไหมบุญมีจริงก็ศักดิ์สิทธิ์จริงมันมีจริง บาบก็มีจริงรักสิจริงนรกก็มีจริงรักสิไหมล่ะสวรรค์ก็มีจริงพระมโลกมีจริงอรุปรพม,มีจริงมหาปริพานมีจริงสักสิไมหมล่ะพุทธเจ้าอีกพวกรวเราไม่เคยพบไม่เคยเห็นหคิดว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม,มทำบุญทำกุศลมานี่ก็ไม่น่าจะได้บุญบุญแค่นี้มันก็ได้บุญแล้วพระท่านจะกินเหล้าเมาสุราจะมีลูกมีเมีย ถ้าเ็าทำบุญนี่ฉันจะไม่ได้บุญเลเดีออย๋ยว่าร่วมด้วยช่วยกันในการทำลายศาสนาจะได้บุญเลยหลวงพ่กก็จะถามเห็นพระไปกินข้าวแรงอยู่ก็ไปกราบไปไหว้ไปเทิดทูนไปสาธุการด้วยก็เหมือนก็สาธุลงนรกร่วมกันเห็นพระที่นอกทำนอกวินัยกูดินดาเจาเห็นพระเมาเอะอยู่นั่น เห็นพระร้องลําทำเพลงก็จะไปกราบไปไหว้ไปสาธุการด้วยว่าเป็นอุปนิสัยวาสนาบารมีของท่านอย่างนั้นเหรอพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาบุรีรัานแล้วนะทำวินัยเท่านั้นที่เป็นตัวแทนของพระองค์เดีวพวกเราคิดผิดนะเหมือนพวกเราทําลายจาสนาทําลายพระพุทธธรรมพระสงฆ์ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วจะได้บุญได้ยังไงหรือมุกจะถามมีแต่จะโจมลงมหาเวจีโลกนู่น เื็นพระเทวทัตเห็นไหมนะ่ะวงสาคณาญาของพระเทวทัตก็จมลงนรกลูกศิษย์ของพระเทวทัตก็จมลงนรกกุฏิหลีกลีหนีมาจากพระเทวทัตได้ที่พระโมคคัลลาภาษาลีบุตรไปปวดอ่อนนั้นจึงสามารถทรงมักทรงผลได้ีเป็นความจริงอย่างนี้แล้วจะว่างไงรักธรรมหวินัยมีอยู่นี่ถ้าหลวงพ่อจะบวชมางกเง,ง,งินเหมอน,นมูททำลาย พระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์คือทําลายหลักธรรมไปไหนโอ้ยหลวงปู่มไม่บวชมาดีกว่าถือศีลห้าก,ก็ได้บุญสมบูรณ์บริบูรณ์เลยก็สามารถทรงมรรคทรงผลได้มรรคขั้นต้นต้องได้ล่สุธาบันต้องได้สกิทาคาต้องได้เมนาคาต้องได้บรรปลายสุดท้ายเมตอร,รหัตผลก็ได้เหมือนชันตติอัมบายนี่เล่าเมเจอลาอยู่นั่นเมียตาก็ร้อง,องห่มร้องไห้ ฟังเทศฟังธรรมตอพระพุทธเจ้าก็ทรง,งมักทรงผลทรงมรกทรงผลเป็นพระรหัสเออเป็นพระรหัน์ขึ้นมาจิตอารหันขึ้นมาลองคิดดูทีใน,นจะบอกว่าอยู่ทางโลกแล้วไม่สามารถทรงมรกทรงผลใ้พวกเราคิดผิดพวกเราเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือไม่ถ้าพวกเราคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน,กนโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรมที่จิตบริสุทธิ์ไม่เลือกว่าจะเป็นหญิงหรือชายไม่เลือกว่า ผู้นั้นจะเป็นเทวดาหรือพรหมแต่คารุะพุทธเจา้าพระธรรมพระสงฆ์เอาพระรันาตนตรัยเป็นที่พึ่งก็สามารถทรงมรกทรงผลทรงมรกทรงผลทั้งกายหยาบกายละเอียดทันทีทันทีไม่งั้นสุทธทวาสจะไปบรรลุมากผลพนิพพานที่สุทวารห้าชั้นหรอือที่พรม,มโลกหรอือไม่กลับลงมาหรอือพวกเราไม่เข้าใจเฉยๆพระครูบาอาจารย์ไม่สอนนี่แม้แต่ครูบาอาจารย์ก็ยังไม่รู้นี่ยังทําชั่วด้วยประการทั้งปวงอยู่ ยังไปกินข้าวตลอดเวลาอยู่ยังไปดื่มสุราเมาเอ๋อยู่นั่นยังไปขับร้องลําทําเพลงเต้นแล้วในลำนาเดียวเหมือนกับอุบาตอเิกาก็ธรรมดายังไปแซดจีบสาวอยู่นั่นยังไปใช้เฟซหาลิงหาลายหาจีบอุบาสิกาช่วยสวยอยู่นั่นไม่มีทางก็ไม่มีทาง,มมทางโมฆะบุรุษโมฆะจตีตานยอดด้วนถึงไหมก็ยังไม่ถึง เพราะตานยอดด้วนก็คือปาราชิกสีไม่สามารถที่จะส่งมันส่งผลได้นอกนั้นหากแม้นตานยังไม่ยอดด้วนเตก็ใกล้จะด้วนลองพิจารณาดูสิเหมือนที่หลวงปู่เทศจริงไหมก็เหมือนพวกเราทำนายาสนาไปเรื่อยๆนี่มีความเคารพไหมล่ะมีความละอายไหมล่ะถ้ามีความเคารพมีความละอายจะกล้าทําผิดหรือจะกล้าผิดทําผิดวินัยหรือแม้แต่พวกเรานั่งฟังเทศฟังธรรม่างนี้ ก็ยังไม่มีความเคารพอยู่จะว่างไงไม่ต้องไปพูดถึงทางด้านอื่นไม่ต้องไปพูดเลยผูท้ที่เคารพทำเคารพไปไหนจริงๆนี่ท่านจะหมอบราบข้าวด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเหมือนหลวงปู่นในสมัยที่ความาระบาดนั่นชาตินี้ต้องเอาเอาหารหันต์ให้ได้เราก็ไม่ทราบนี่ไม่คิดว่าเวลาที่อยู่ทางโลกนั้น เดสามามถตรงมักทรงผลได้เพราะครูบาอาจารย์ไม่สอนนี่คิดว่าพระเท่านั้นจริงเป็นพระลังเห็นไอยจริงแต่เกศกตากายขอนขวายเข้าสู่เพศบพรรพชาประสมบท